สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ ไม่ได้ทำงานครับหยุดครับวันนี้หยุด งานช่างครับมีก็ทำไม่มีก็หยุดเข้าสวนครับ ครับพาไปชมสวนครับวันนี้ ปุ๋ยใส่ต้นไม้ครับนี่ครับกำลังพรวนดินครับ น้อยหน่าครับ น้อยแหน่ครับบ้านผมเรียกน้อยแหน่แต่ภาษากลางอาจจะเรียกว่าน้อยหนา ครับมีหลายพันธุ์ครับน้อยหนา มีไม้บอนไซก็มีครับโอ้โหปลูกจมกันเลยครับอันนี้ผู้จอมพลครับ หรือผู้นายพล เนี่ยมาครับมะขามลีลา ตามที่ผมเคยเห็นที่ของคลิปของ อาจารย์โชค ทำนะครับที่เขา ทำเฟื่องฟ้าครับเขาก็ผ่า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 แล้วเขาก็ปลูก ลงดินนี่ผมจะเลี้ยงให้มันใหญ่ๆครับ ตอนแรกว่าจะดัดครับเลยยังไม่ดัดแล้วครับปล่อยให้มันเงียบเดี๋ยวมันใหญ่ๆก็ตัดบวชดัดครับเอาตอมันก่อนครับ นี่ครับไม้บอนไซผมมีหลายครับ ปลูกจมๆกับไม้ผล ตอนแรกว่าจะดัดเป็นไฮไลท์ เลยยังไม่ดัดครับเดี๋ยวให้มันลงดินแล้วค่อยตัดทดแล้วค่อยดัดแล้วครับเอาตอมันก่อนครับ ครับปลูกทิ้งๆผลกับไม้พวกน้อยหนาครับ เพชรมาก็มีเยอะครับเพชรมา เพชรมามันชอบเป็นบุ้งครับ น้อยหนา น้อยหนาเพชรปักช่องครับ ครับเนี่ยบอนไซก็มาปลูกนี่ก็งามครับ มะขาม ไม่ได้ดัดครับปลูกทิ้งๆเอาตอกันครับ กล้วยนาคครับกล้วยนาค อันนี้ละมุดสาลี่ครับในกลมๆนะครับ สาลี่ยักษ์ มะละกอครับโอ้โหไม้ผลก็เยอะครับ อันนี้ก็ละมุด อะไรหน่วยยาวๆครับผมก็จำชื่อไม่ได้ ครับกล้วยครับพามาชมกล้วยหอมทองครับมีหลายครับ พอตัดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ทีหลังผมไม่ตัดแล้วครับ ตัดแล้วมันชอบลามครับ ปล่อยไว้ให้มันสุดเองดีกว่า ฝรั่งครับฝรั่งก็เริ่มออกดอกครับ ยังไม่ได้มาเด็ดหน่วยไอ้หน่วยครับเอาแค่2หน่วยครับ ต้องเด็ดออกครับ มะพร้าวตอนแรกสั่งเพื่อนๆภาคใต้มามะพร้าวไอ้ทอง มะพร้าวสีทองนะครับไอ้เหลืองมาลายูครับจะมาทำบอนไซ สงสัยยังไม่รุ่งครับอาชีพบอนไซมะพร้าวตายหมดครับ เลยมาปลูกลงดินซะเลย นี่ครับฝรั่งกำลังออกลูกเยอะเลยครับ ครับกล้วยเตี้ยกล้วยหอมทองเตี้ยครับ ต้นนี้ผมตัดปีครึ่งครับนี่ครับ ตัดปีครึ่งปีดีกว่าถ้าไปตัดสุดปีมันชอบลามขึ้นบน ตัดครึ่งปีดีกว่าดูในคลิปครับบางคนเขาตัดครึ่งปีครับ ไม่ได้อะไรมาห่อครับโอ้โหก็ลอกหนูกินหมดครับ นี่ครับไฮไลท์ ฝรั่งอะไรเนาะผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่า ลูกไม่ใหญ่ครับยังไม่ได้ห่อครับเนี่ยเดี๋ยววันหลังต้องมาห่อเนี่ย ลูกไม่ใหญ่ไม่เหมือน ในพวกฝรั่ง ไอ้หงเป้าสือพวกนั้นลูกใหญ่ อันนี้ลูกเล็กๆนี่เป็นก็ว่ามันยังไม่เต็มที่ครับ ครับหงทองก็มีเยอะครับ นี่ครับ เนี่ยพอตัดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับตัดไป ยังไม่ตัดดีกว่า ปล่อยให้มันสุดปีไปเลย วันนี้วันชิวๆครับพาชมสวนครับ นี่ครับไม่ได้เรามาห่อครับเดี๋ยวต้องไปหาถุงปุ๋ยมาห่อครับ น้อยนาบาซินแดงบาซินครับ เนี่ยกล้วยผมเสียหายหมดแล้วครับโอ้โห ไอ้ไม่รู้อะไรมากินครับเนี่ย ยังไม่ทันสุกครับมันกินหมดแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปยิบถุงตะข่ายมา ห่อครับ ครับพาชมสวนของชีวิตชาวสวนครับ เช้าไปห่อฝรั่งมาแล้วครับ อีกสวนหนึ่งครับสวนนั้นจะเป็นกระถางฝรั่งเยอะ สวนนี้มีหลายสายพันธุ์ สวนนี้สมัครเนี้เป็นกล้วยครับ กล้วยกับมะพร้าวครับ กล้วยกับมะพร้าว กล้วยเริ่มออกหวีแล้วครับ ปลูกไปแล้วไม่รู้จะไปขายใครครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับ โอ้คืนนี้ไม่ได้มาตัดปีครับโอ้โหปีโคตรยาวเลยครับเดี๋ยวต้องมีดมาฟันครับไม่ได้สังเกตดูครับพี่ นี่ครับยังไม่ทันสุกอยู่ในเล็กๆมันก็มากัดกินครับ น่าจะเป็นหนูครับ บอนไซผมเยอะแยะครับบอนไซ ชอบหลายอย่างครับ ชอบบอนไซก็ชอบไม้ผลก็ชอบ ก่อนสายขุดก็ชอบครับขุดจนไม่มีไม้จะให้ขุดแล้วครับทุกวันนี้ แต่ยังไม่ทิ้งครับเดี๋ยวว่างๆก็ เข้าป่าครับ มันอยู่ในจิตวิญญาณครับถ้าใครเคยขุดไม้เล่นบอนไซ ผมนี่ถ้านับได้ผมก็เล่นมาจะ30 ปีแล้วครับผมเล่นมาจากปี38เลิกไปพักหนึ่งเลิกเล่นๆครับเล่นบอนไซ วันไหนขายได้ก็มีแรงบันดาลใจขุดตะพื้ตะพือ ขายไม่ได้ก็เงียบ พักยกก่อนครับขนุน ในแดงสุริยาครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ